สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ ดวงดาวสวัสดีและสวัสดีพังดวงดาวของเรากราบสวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีพ่อๆแม่ๆนะคะ หลายท่านเหลือเกินนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปขอบคุณ ชื่อนะคะ <laughs> ขึ้นชื่อไว้เลยนะคะ วันนี้ก็วันพุธนะคะ ฝนก็จะเริ่มตกมาอีกแล้วนะคะ ฝนก็จะเริ่มตกมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆฝนก็จะตกที่นี่ตกบ่อย ตกทุกวันก็ว่าได้นะคะพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ ตกทุกวันนะคะ ตกทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ อากาศก็จะแจ่มใสหน่อยนะคะ ตอนเช้าแต่ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดแล้วนะคะ ก่อนที่เราเขาเรียกอะไรก่อนที่เราจะ ทำการขายนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าเพราะฝนลงเม็ดมา เราก็เลยมีเวลาว่างหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็รีบ ทำ เก็บขยะ เพื่อที่จะไปขายก่อนนะคะ เพราะถ้าฝนตกบางทีก็ไม่ได้ขายนะคะ ฝนตกบางที ถ้าฝนตกลมแรงก็ไม่ได้ขายนะคะ สวัสดีครับพ่อควาญพ่อควาญทำอะไรครับ
ครับวายจ้า
<laughs> เก็บขยะนะคะ เพื่อที่จะได้มีรายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราไปเก็บขยะมานะคะ เราเห็นขยะตรงไหนนะคะ เราก็ไปเก็บมาเนาะแล้วก็มาทำการแยกนะคะ เอาไว้แบบว่าเติมคะแนนนะคะ เอาไว้ค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็ไม่ได้อยู่ดูนิ่งดูดายนะคะ วันหยุดนะคะแม่ควานก็ไปรับจ้างทำความสะอาดตามบ้านนะคะ วันอาทิตย์นะคะ นะคะ นะคะ สู้นะคะตา สู้ๆไหมครับ
ดูครับผม
สู้นะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ นะคะ แล้วก็เก็บหอมออมริบนะคะตานะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะเราก็ทำการเก็บแยกขยะตอนนี้นะคะ แต่ก็เยอะอีกส่วนหนึ่งแล้วเราเอาไปขายแล้วนะคะรถซาเล้งหนึ่งเนาะ เราก็เอาไปขายแล้วรถซาเล้งหนึ่ง นะคะ รายได้เสริมนะคะ ให้ดวงดาว ได้ทานนะคะ อุ้ยยกมือไหว้ยกมือไหว้อีกแล้ว เดี๋ยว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 เอายาให้กินเดี๋ยวเอายาให้กิน ดวงดาวของเราอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ เมตตาช่องพังดวงดาวของเราด้วยนะคะ แป๊บหนึ่ง นะคะ ดาวสวยๆดาวสวัสดี สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าเร็วสวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าดาวสวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีมาทางนี้ โอเคค่ะ สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ดวงดาวสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ดวงดาวจ๋าสู้ๆไปด้วยกันนะ สู้ไปด้วยกันนะดาว สู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปทำการเก็บแยกขยะก่อนนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวยังไงถ้าฝนไม่ตกก็เจอกันนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋า